สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับก็มาอยู่กับเกม Ragnarok M Eternal Love สองจุดศูนย์ เช่นเคยนะครับ ก็มาอยู่ในอ่าเซิร์ฟ preview แล้วครับอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็คลิปที่แล้วนะครับก็ทำการรีวิวในส่วนของอ่า renovate เมืองพวกโมเดลตัวละครนะแล้วก็โมเดลอ่า monster ต่างๆนะครับก็ให้เห็นกันไปส่วนหนึ่งนะครับ วันนี้ครับผมก็จะพาทุกคนมาดูไอเทมพิเศษนะครับเป็นไอเทม ที่ถือว่าดีมากนะครับสำหรับ patch ใหม่นี้นะครับโอเคจะเป็นไงติดตามได้ในคลิปนี้นะครับผม ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกด like กดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเข้ามาใน map ก่อนแล้วกัน อ่ะตอนนี้ผมก็อยู่ที่เมือง Academy นะครับผม ลำดับแรกเลยนะครับก็ทำการอ่า ทำ New Event ก่อนแล้วกันนะครับผม The Journey Continues นะฮะ ก็มากดรับรางวัลล็อกอินได้นะฮะวันที่สองจะได้บัตรกาชานะครับ ก็อย่างละสามสิบใบนะ อ่ะโอเค โอเคผมถัดมาครับเดี๋ยว อ่าใช้เงินกันหน่อยหนึ่งนะฮะ นี่ proof of return นะฮะ เดี๋ยวผมจะซื้อในส่วนของ Reunion Premium นะครับไอ้ทั้งบนเป็นถุงแดงๆนะฮะ เปิดมาจะได้ของนะใช้หนึ่งเหรียญแมวนะฮะ อ่ะซื้อไปเลยแล้วกันเพราะเนี่ยซื้อมาจะได้ในส่วนของอะไรเนี่ย ไอใบสิบห้าวันนะเดี๋ยวดูกันนะครับผมน่าจะเป็นบัตรออฟไลน์นะฮะเมื่อกี้แล้วก็ Self Select Pet Box นะฮะ ยังไม่มีสัตว์เลี้ยงนะฮะ ที่เหลือน่าจะประมาณนี้แหละครับ อ๋อถัดไปนะครับเดี๋ยว ไปเปิดไอเทมกันนะ เริ่มกันที่นี่เลยนะฮะถุงแดงนะครับ อ๋อจริงด้วยบัตรออฟไลน์นะครับกับตั๋วพรีเมียมนะ สิบห้าวันนะครับ อ่ะโอเคก็ดีเหมือนกันนะฮะ ถือว่าคุ้มมากเลยแค่เหรียญแมวเดียวเองนะฮะ ถูกโคตรนะครับ ถัดไปเป็นสัตว์เลี้ยงจัดเลย อ้าวได้ปลาทองมานะครับอันนี้ไว้ฟาร์มหาเงินนะฮะ อ่ะโอเคเรามีสัตว์เลี้ยงแล้วฮะหนึ่งตัวนะครับ ก็ปกติแล้วเราเปิด เซิร์ฟมานะเราก็จะ quest เราก็ยังไม่ได้ปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างนะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนครับไปดูไอเทมพิเศษนะฮะ ที่มันใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็ น่ามาใช้มากๆนะฮะสำหรับ patch ใหม่นี้นะครับมันเป็นไอเทมที่เข้ามาใหม่ครับสี่อย่างนะฮะ เป็นไอเทมพิเศษนะ อันนี้จะเป็นการ์ดที่เขาเสกมาให้นะครับ โหโคตรแพงเลย อ่ะโอเคเราเข้ามาในส่วนของ อ่าที่เป็น Gold Coin Shop แล้วกันนะฮะ ไอเทมใหม่เนี่ยมันจะอยู่ในนี้นะมันถูกขายไว้ในนี้นะครับ อยู่หน้าต่างโกดนะ นี่ครับมันจะเป็นขวดยาพิเศษอยู่สี่ขวดนะครับสี่ชนิดนะราคาต่างกันนะครับ ก็เริ่มกันที่ Core Memory Potion ก่อนแล้วกันอันนี้เขาบอกว่าคนใช้ต้องเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบนะฮะเมื่อเปิดมาเนี่ยคุณจะทำการ complete quest ทั้งหมดนะครับ นี่ของ part หนึ่งถึง part เจ็ดใน chapter หนึ่งนะโอ้โหอันนี้แบบว่า เขาเรียกนะขวด ขวดน้ำยาครอบจักรวาลนะ กดใช้ครั้งเดียวนะฮะสามารถผ่าน quest ทุกอย่างโดยที่ไม่ต้องเสียเวลาเล่นเลยนะสำหรับคนที่มาเล่นเซิร์ฟใหม่นะครับผมก็ถือว่าดีนะ อ่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่สามร้อยยี่สิบแปดเหรียญแมวถือว่าคุ้มเหมือนกันนะครับเพราะว่า คุณลองคิดดูแล้วกัน part หนึ่งถึง part เจ็ดเนี่ยใช้เวลาทำ quest นานแค่ไหนนะครับ ผมก็จัดสักขวดหนึ่งแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวดูซิว่ามันจะปลดล็อกจริงหรือเปล่านะฮะ อ่า ถัดไปนะครับขวดถัดไป Directional Memory Potion นะฮะ Dragon City รั่วอย่างนะอันนี้ก็เหมือนกันครับเป็น ขวดยาสำเร็จ quest นะครับก็คือ Chapter สองนะก็คือ map รั่วหยาง Westland Maple Witfall ทั้งหมดนะไม่ต้องทำนะฮะกดปุ๊บ ผ่านปั๊บทุกอย่างทุกสิ่งนะฮะจิกตรงจิ๊กซอไม่ต้องต่อนะฮะ จัดไปนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเหรียญแมว ขวดที่สามนะครับเป็นอ่า Fragmentary นะครับ Memory Potion หนึ่งจุดศูนย์ อันนี้ก็กดปุ๊บปลดทุกอย่างเหมือนกันนะครับ Single Master Box Quest วี หนึ่งจุดศูนย์ นะฮะทุกสิ่งทุกอย่างกดไปนะครับผมหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเหรียญแมวนะ อย่าลืมนะครับคนที่ใช้ได้ก็คือต้องเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบขึ้นไปนะเออ ถัดไปครับขวดสุดท้ายนะฮะก็จะเป็นในส่วนของ Directional Memory Potion นะครับ Moon and Elf Kingdom นะฮะอันนี้ก็จะปลดในส่วนของ quest ทุกสิ่งทุกอย่างครับ Chapter สองนะของ Moon Lake นะครับ Chapter สามของ e c r a t e นะครับทุกสิ่งทุกอย่างครับจัดไปนะฮะ ก็ถือว่าคุ้มค่าทีเดียวนะครับมันไม่เสียเวลาเล่นนะถ้าเกิดใครมาเล่นเซิร์ฟใหม่นะ อ่ะโอเค ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ไปก็จะไปกดให้ดูแล้วกันนะฮะว่า กดปุ๊บเนี่ยมันปลดล็อกอะไรบ้างแล้วยังไงบ้างนะฮะ อ่ะไปดูกันเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นไอเทมทั่วๆไปนะครับ ก็มาซื้อได้เหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมไปใช้ให้ดูเลยแล้วกัน อ่ะเริ่มกันที่ขวดแรกเลยนะฮะ เดี๋ยวไล่เรียงจากด้านขวาแล้วกันนะฮะ อันนี้จะปลด หนึ่งจุดศูนย์ นะฮะ part หนึ่งถึงเจ็ดจัดไปเลยฮะ ปึ้ง confirm ปุ๊บเด้งปั๊บเลยคอยดูแล้วกันนะฮะ นี่ครับสำเร็จทุกอย่างนะฮะ ไม่ต้องเสียเวลาเล่นนะฮะ อะไรที่มันยังไม่ปลดล็อกอะไรที่มันยังไม่สมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างมันปลดทุกอย่างจริงๆนะ ดูไอเทมที่กระเด็นเข้ากระเป๋าโคตรเยอะเลยนะฮะ คือใครเล่นอยู่อาจจะค้างได้เลยนะฮะอาจจะแหลกได้เลยประมาณนี้นะ นี่ครับได้ทุกอย่างจริงๆนะฮะ อ่ะแล้วผมพาไปดูในส่วนของสมุดคู่มือนักผจญภัยกันนะฮะ กดขวดแรกเลเวลเด้งเท่าไหร่เดียวไปดูครับ โคตรเยอะเลย อ่ะไปดูสมุดคู่มือกันนะฮะแล้วก็ในส่วนของอ่า quest manual ด้วยนะครับ นี่ครับอย่างที่บอกครับ ปลดล็อกเลยครับ หนึ่งจุดศูนย์ ตั้งแต่ chapter หนึ่ง ถึง chapter เจ็ด นะอ่ะกดไปเลยนะครับรัวๆไปเลยนี่ผมเร่งระดับความเร็วนิดนึงนะฮะ ดูสิครับว่าแค่ขวดแรกนะฮะ มันเจ๋งแค่ไหนนะ เออ แต่ต้องเติมตังค์นะฮะ ถ้าใครไม่เติมก็ต้องเล่นปลด quest เองนะฮะ ก็จะเหนื่อยนิดนึง แต่ถ้าใครอยากว่ากระโดดข้ามไปไวนะครับก็ใช้ไอเทมสี่ขวดที่ผมแนะนำมาได้นะครับ เป็นไอเทมใหม่ของ patch ใหม่นะฮะ โหดจริงๆนะฮะยังไม่หมดเลยนะฮะ อ่ะ chap หกแล้ว โอ้ปลดถึงแปดนะฮะเมื่อกี้ขออภัยพูดแค่เจ็ดนะฮะ โอ้โหเกลี้ยงนะฮะไม่เหลือเลยนะครับ อ่าขวดแรกผ่านไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูขวดที่สองกันบ้างนะครับ จัดไปครับ ขวดที่สองนะฮะ อันนี้จะเป็น e c r a t e นะครับเอ้ยเป็น Westland นะขออภัย เอาขวดนี้ดีกว่านะฮะ รั่วหยางนะฮะรั่วหยาง หมดครับปลดให้หมดนะฮะ ไม่ต้องเดินไม่ต้องเดิน quest ต้นไม้โลกอีกต่อไปนะฮะ ไม่ต้องอัพอะไรทั้งสิ้นนะฮะหมดทุกอย่างนะฮะสัตว์คงสัตว์ขี่มาหมดนะฮะ อุ้ยได้ Golden Dragon Rare ด้วยครับ แอสซีบูดากอนโอ้โหไอเทมโคตรนี่ครับเห็นไหมไอเทมเด้งทุกอย่างนะครับที่มันอยู่ใน quest นะครับได้หมดนะฮะ อ่ะไปดูกันนะครับนี่ครับ chapter หนึ่งถึงห้านะครับของรั่วอย่างนะ สองจุดศูนย์ นะครับ ปลดหมดทุกอย่างจริงๆนะฮะ โอเค ไอทงไอเทมต่างๆที่มันอ่า เด้งเข้าตัวเนี่ยก็คือเราก็ ไปจัดสรรปันส่วนเอาแล้วกันนะฮะว่าจะเอาไปใช้หรือเอาไปฝากสมุดอะไรยังไงนะ ก็กดฝังสมุดไปนะไหนไม่ได้ใช้นะครับก็กดให้หมดเลยแล้วกันนะกดที่เหลือนะฮะเดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึง โอเคกดไปเลยครับอันนี้จะเป็นมูนเลกนะฮะ กับ e c r e s นะครับผม เมื่อกี้กดไปขวดหนึ่งเด้งกระจายเลยนะอันนี้จะเป็น อีก chapter หนึ่งนะฮะ อันนี้เป็นขวดที่สี่แล้วนะครับ ก็ยังเด้งไม่หยุดเลยเห็นไหม <laughs> เมื่อกี้กดขวดสามไปยังเด้งไม่หยุดเลย ขวดสามนี่จะเป็น quest นะฮะ ย่อยๆนะฮะ อันนี้เป็น map สำคัญนะครับ อีเครตนะครับผม หมดไม่เหลือนะฮะ สี่ขวดนะฮะ กดหมดเกลี้ยงนะฮะ อ่า โอ้โห ปลดล็อกกระจายนะครับ เอียคง อี พี ของเขิงเด้งหมดนะครับ ไม่รู้จะไปเก็บไหนดีนะฮะ อ่ะ สิบกว่านาทีนะครับ ไม่ต้องเดิน quest ทั้งสิ้นนะฮะ ถ้าเล่นเองนี่ไม่รู้กี่เดือนถึงจะจบอ่ะ เออ อ่ะ ของต่างๆก็ไปเคลียร์กันเองนะครับ อ่ะ ลำดับถัดไปนะครับ ไปดูสัตว์ขี่กันบ้าง เอ้ย เดี๋ยวเข้าไปเพิ่มให้ดูก่อนนะครับแป๊บนึง เปิดว่าเปิดเด้งมาพอดี อ่ะ ที่ผมบอกที่กดไปขวดที่สี่นะครับ ก็คือ chapter นี้เลย อ่า จัดไปนะฮะ โอเค ยังเด้งไม่หยุดเลย อ่ะ ก็ปลดกันไปนะครับ Guardian of the Moonlight ต่อมาครับก็ไปดูในส่วนของอ่าสัตว์ขี่กันดีกว่านะฮะ ก็ได้มาฟรีๆอยู่นะครับผม นี่ครับ อันนี้คือตัวละครใหม่นะ เป็น Soul Binder นะ ตอนนี้กำลังรวมข้อมูลอยู่นะครับ เดี๋ยวมารีวิวให้ดูกันนะ ก็เบื้องต้นก็มีสองสายครับ เป็นสายเวท damage กับสาย support นะฮะ อาชีพนี้นะครับ ขอบอกเลยว่าโหดจริงๆนะฮะ เอามาดับฝันอาชีพหลายๆอาชีพเลยนะครับผม ตอนนี้อยู่ในช่วงศึกษาเนาะ เดี๋ยวรอสักครู่แล้วกันนะครับ กำลังงงๆกับ skill เล็กน้อยนะครับผม อ่ะ ถัดไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของ อ่า สัตว์ขี่แล้วกันนะ สัตว์ขี่สัตว์ขี่ที่ได้มานะครับ นี่ตัวนี้เลย Traveling Pico Pico นะ Move Speed ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เออ นะครับผม อันเนี้ยได้มาจากเซิร์ฟรีวิวนะ แต่ว่าของจริงอ่ะ ไม่รู้ว่าได้มาจากไหนนะ ถ้าเกิดผมมีข้อมูลดีๆ ผมก็จะเอามาแชร์ให้ทุกคนได้ดูแล้วกันนะฮะ เฮ้ย มันเดินเร็วมากเลย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ เอ้ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเมื่อกี้เห็นมันเขียนอยู่ อ่า แล้วก็ผมมีอีกสองตัวนะ อีกสองตัวเนี่ยอยู่ในกระเป๋านะครับ แต่มันจะไม่ขึ้นรูปนะ เพราะว่ามันยังไม่สมบูรณ์นะฮะ เป็นโพลิงนะ อันนี้น่าจะมีกันอยู่แล้วนะ หรือเปล่านะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับ เป็นโพลิงโจรสลัดนะฮะ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น อ่า เจ้านกฟรีนะ ผมเคย อ่า ทำคลิปกันมาแล้วนะ รอบหนึ่งนะฮะ เจ้านกตัวนี้นะ ลิลี่นะฮะ อ่ะโอเค ที่เหลือก็ให้ทุกคนครับทำการ อ่าฝังของเข้าสมุดให้หมดนะฮะก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันอีกทีว่าจะมีอะไรมาให้ชมกันอีกนะครับก็ก่อนจะกันก็ฝากกันไลค์กดแชร์นะกด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันครับแล้วก็อย่าลืมกระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะผม See you again สวัสดีครับ